หอยยังไงต้น
หอยจูบ
ครับมึงนะ
หอยไง
เนี่ย มันใหญ่
SawEsanBanthung จ้ามาหาหอย หอยเล็บมาไปพัด
ทำเบียบขนาดนั้น
ได้พี่เบียบ เออจ้า
จ้า ปันดำน้ายังวะ
นางเอาอยู่นี่ก็ได้ดอกจึง ได้บ่ชมพู่ได้บ่
มันตัวบางไงลุ้นกับมันมาเจ็บอย่างนี้ตัวบางไงค่ะ
โอ้ยเนาะ เราเมื่อนกัดเจ้าดีซะเนาะ
จ้าอันนี้หอยที่ชมพู่เกโอลักษณะหอยแบบนี้
ว่ามันถ่ายคลิปน้ำเขาอยู่ค่ะ
จ้ากับหอยจูบเนาะ จ้า เดี๋ยว
บ่ได้เป็นแค่นี้ล่ะ
หาไปเรื่อยๆก่อนจ้า
บ่ได้ดอก ก็ว่าหอยเล็บมาเนาะยอย หอยจูบอ้วนๆนะ
พากันงมหอยไปเรื่อยๆอยู่จ้ายังไม่ได้ได้พอผัดกันเลย นี่แล้วจ้าที่ SawEsan งมได้ ได้น้อยหนึ่ง แต่ก็ต้องใช้เวลาหลายจักน้อยโดนจักน้อย เป็นห้องน้ำแล้วจ้าห้องน้ำแถวบ้านมันแห้งน้ำแห้ง ก็เลยพากันมาหางมหอยไปเฮ็ดเป็น เมนูมื้อแลง ต่างคนต่างตั้งหน้าตั้งตาเอา โอ้โห ว่าพี่อ่อนได้หลายก็มูแล้วเว้ย ตะหวานได้หลายบ่
หันมาทางที่มึงกินดู
โอ้ พี่เบียบเด้พี่เบียบได้หลายบ่
บ๊ายบายจ้า
โอ้พี่เบียบใกล้เต็มกระตาแล้วพุ่นน่ะจ้าโอ้หลายหลายหลาย งมเพื่อนนี่เด้อ
จ้า ได้ได้
<laughs> นี่จ้าเป็นวิถีชีวิตนะจ้าที่เขาได้มาหาหอยเพชรกิน หอยมันสิอยู่ใต้ดินแล้วจ้ะเขากับมืองมมือนั่นลงไปจับ สัมผัสขึ้นมา เดี๋ยว SawEsan ขอเวลางมหอยหน่อยก็ได้จ้ะได้หลายๆแล้วสิถ่ายคลิปให้เบิ่ง นี่ พี่น้องกำลังตั้งหน้าตั้งตางมกันอยู่
หอยจูบหลายด้วยทั้งเนี่ย
โอ้พี่รุ่นได้หลายแล้วจ้ะพี่รุ่นได้หอยหลายแล้ว พอผัดแล้ว
นี่น่าสัว
ไหนพี่อ้น
ไง
หอย
ใหญ่ปะโอ้ปะหอยยังเนี่ย
คนว่าหอยจิกกี้ใช่ไหม
ว่าเนี่ย
จ้าจ้าโอ้หอยบักใหญ่
เป็นบ่น่ะ หอยจิบจี้
แม่นบ่ล่ะ
หลายหอยค่ะหอยจิบจี้หอยเล็บม้าหอยจูบไม่รู้ว่าจะได้หอยอย่างแน่งมไปเรื่อย
แม่น
อ้วนคืออ้วน
ๆได้หอยผสมกับเพชรเมนูผสมหอยกินเลยค่ะมื้อนี้ โอ้ ตาเราก็ได้หลายแล้ว โอ้พี่รุ่นได้หลายแล้วเว้ย น้องชมวางไหนน้องชมได้หลายแล้วยัง เออฟังนั่นมีตาแล้วเอาปลาน้ำพร้อมจ้า ตามาหาปลาหน้ามันแห้ง ไปงมปลาเอาหอยพร้อม วานแห หอยที่งมได้นะจ้ามีทั้งหอยเล็บม้าหอยซบนกหอยจูบหอยซ้ายจูบหอยเป็นหอยซ้ายนะจ้า ได้หอยไปแล้วเดี๋ยวมื้อแลงจ้ามีเมนูอย่างเดียวSawEsanBanthungสู้กินจ้า นี่เป็นชุดที่สองพอลงมางมหอยชุดที่สองชุดแล้วพากันงมไปแล้วชุดนี้ มันนี่เมนูหอย เอาขึ้นมาแล้วจ้า พี่เบียบกับน้องชมพู่โอ้ยเต็มตา เอาล้มมิดหอยเลยยายสี แมน <laughs> เมนูหอยเลยครับพวกเนี่ย หอยเล็บม้า
ใหญ่กูนุ่งเห็น
หอยรัสเซียโอ้ยพี่เบียบ
ของก้อนสันเจ้า ผู้บ่าวมาส่ง อย่างเพิ่น
หอยจูบหลายแย่มังหันละแย่อย่างละหอยละหอยจูบ
ขึ้นไปหานา
หอยจูบหลาย พี่เบียบ พี่แบบได้กระตานึงพี่แบบได้ยังพ่อน่ะสายยังน่ะ
ใจบัวค่ะ
สายบัว ได้สายบัวพร้อม
แอมมาแป้งเอาเด้อ
โอ้พี่แบบได้หลายหอยรัสเซียก็มีแต่เพิ่นว่าเนื้ออ่อน พี่แบบไปล่างฟังก่อน ได้คุณชมพู่คุณชมพู่
เอาถือไว้ดู
โอ้คือประเทศใส่
โพงเดียวนะอันนะ
คือประเทศใส่กันน่ะ
มันเอิ้นนะ
เจ้
เอากระตอนพระเจ้าเอิ้นนะมันโพงเดียวนะ
อ๋อจ้าจ้า
เนี่ย ตะกี้พาจากสันหนีมาสันเรียกแม่มเลยเหรอ
หอยรัสเซียนะ
เออเอาใช่ไหม
หอยรัสเซีย